ในเรื่องของหนังสือพุทธวจนะเนี่ย ในส่วนตัวต้องบอกว่าได้เห็นครั้งใดก็ชื่นใจเสมอนะคะเมื่อมีการได้ทำเล่มใหม่ๆออกมา แต่เล่มที่ถืออยู่ในขณะนี้เป็นเล่มที่ชื่อว่าพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ มีความสำคัญก็คือเป็นเรื่องของพระพุทธองค์ที่คณะผู้จัดทำนั้นเชื่อว่าตรัสเล่าโดยพระพุทธองค์เองแล้วทำไมดิฉันต้องถือคัมภีร์ก่อนที่จะไปนมัสการท่านอาจารย์คึกฤทธิ์นะคะนั่นเป็นเพราะว่าอยากจะอ่านนำก่อนในเรื่องที่จะนำท่านทั้งหลายได้เข้าไปสู่ก็คือห้วงเวลาในเดือนนี้เป็นเดือนที่มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือวันมาฆบูชาที่จะต้องมีการทำบุญจะต้องมีการเวียนเทียนกันเพื่อที่ระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งกระนั้น ในพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ที่พระพุทธองค์ตรัสเล่าไว้เองเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงวันนี้เอาไว้อยู่ ไม่ยาวมากหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นการยืนยันว่าเหตุการณ์ นี้ในครั้งนั้นได้เกิดขึ้นก็คือได้ตรัสในเรื่องสั้นๆที่ควรจะทราบไว้ก่อนรวมกับเรื่องอื่นๆว่าภิกษุทั้งหลายในบัดนี้สาวกสันนิบาตของเรา มีเพียงครั้งเดียวและมีภิกษุถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป สังฆสันนิบาตแห่งสาวกของเราในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมประชุม ล้วนแต่เป็นพระขีณาสพทั้งสิ้น ค่ะเนื่องจากวันนี้ดิฉันจะกราบเรียนสนทนากับท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ในเรื่องที่เกี่ยวกับวันมาฆบูชานี้นะคะดังนั้นเราก็มานมัสการท่านพร้อมๆกันก่อนค่ะ ค่ะวันมาฆบูชาค่ะท่านคะ
นะฮะ
ที่วัดนาป่าพง มีกิจกรรมอะไรบ้างคะปีนี้
อืม กิจกรรมก็คงตามปกตินะ ถวายทานแล้วก็ ปฏิปุจฉาวินีตานะ ก็คือสนทนากันในคำของพระศาสดานะ
ค่ะ
ก็ มา ทำสมาธิ
ค่ะ
นะ ก็จะมี กรณีเช่นอาจจะ ประกวดอ่าน พุทธวจนะทรงจำพุทธวจนะกันนะ
ค่ะ
อย่างครั้งที่แล้วก็จะมีตั้งแต่รุ่นเยาว์ไปเลยอายุเจ็ดขวบ
ค่ะ
ไล่เลียงไปจนถึงอายุเจ็ดสิบกว่านะ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศนั้นนะคะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ ผู้ที่ศรัทธาในพุทธวจนะทั้งหลายเตรียมกันมาจากบ้านเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ
<laughs> พอทราบว่าจะมีกิจกรรมนี้กลับไปท่องกันใหญ่เลย เด็กๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะเจ็ดขวบเนี่ยเคยได้ยินท่านอาจารย์ถามน้องน้ำวุ้น
อ่าฮะ
ถามว่าท่องบทนี้นานเท่าไหร่ น้องน้ำวุ้นบอกคืนหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่สำหรับพวกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยยอมนะคะอาจจะมากกว่าหนึ่งคืนบางคนบอกแม้ท่องมาตั้งหลายคืนลดเขย่าหน่อยหนึ่งจำไม่ได้บางท่อนก็มี <laughs> แต่ก็พยายามกันแล้วก็ทำกันได้สำเร็จทุกคนเป็นกิจกรรมที่ถ้าทำกันบ่อยๆทำกันมากๆท่านคิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ ทำให้ <coughs> ผู้คนทรงจำคำพระศาสดาได้มากขึ้น เป็นเหตุปัจจัยของความเจริญของพระศาสนาโดยตรง
ค่ะ
คือเราจะต้องทรงจำได้แล้วก็ขยันถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลายเพื่อไม่ให้ขาดผู้เป็นบุญรากสืบทอดกันต่อๆไป อายุศาสนาจะยืนยาวขึ้น <coughs> ส่วนอานิสงส์ส่วนตัวของเขาที่เขาได้ก็คือ แม้เขามีสติหลงลืมทำกาละเนี่ย ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดานะและจะได้บรรลุธรรมในภพของเทวดานั้น
ค่ะ สำหรับวันมาฆบูชาเนี่ยถ้าอย่างคนที่ ไม่ค่อยทราบเลยว่า ทำไมเราถึงจะต้องมาระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือว่าจัดวันสำคัญกันในวันนี้ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายอย่างไรคะ
ก็ วันนี้เป็นวันที่ที่พระศาสดาเนี่ย ได้มีโอกาสประชุมพระอรหันต์ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
ค่ะ
ก็เป็นโอกาสที่พระศาสดาเนี่ยได้วาง หลักเกณฑ์ต่างๆในการเผยแผ่ศาสนา
ค่ะ
ว่า จะเผยแผ่ศาสนาอย่างไรนะ เป็นการทำให้แนวทางในการ เผยแผ่และประกาศศาสนาเนี่ยมันชัดเจนออกไปในแนวทางเดียวกันนะ
ค่ะ
ซึ่งการประชุมกันเป็นประจำเนี่ย พระศาสดาก็บอกว่าเป็น <coughs> เหตุปัจจัยของความเจริญและไม่เสื่อม
อ๋อค่ะ
นั้นเวลามี ปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยพระเจ้าจะเรียกประชุมสงฆ์ทันที ในทุกๆครั้ง
ค่ะ เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าพระอรหันต์มาประชุมกันถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
อ่าฮะ
แต่ว่าในนี้เนี่ย พูดถึงพระขีณาสพ ไม่มีคำว่าอรหันต์แปลว่าขีณาสพกับอรหันต์นั้นเป็นคำเดียวกันเหรอคะ
ก็คืออ่า ละเสียซึ่งกิเลสแล้วทำลายกิเลสแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วก็ สันนิบาตที่ท่านบอกว่าสาวกสันนิบาตของเรามีเพียงครั้งเดียวนี่แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นครั้งเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
การประชุมกันจำนวนมากขนาดนี้
เท่ากับว่าท่านผู้ชมลองนึกย้อนไปนะคะ ครั้งที่พระพุทธองค์ดำรงพระชนชีพอยู่ ตอนนั้นนี่ พระอรหันต์มาประชุมกันนี่ไม่ทราบมาครบทุกรูปหรือเปล่าแต่ว่าก็มีตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป
อ่าฮะใช่
ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่
ค่ะแล้วสรุปแล้วเมื่อวางหลักเสร็จสิ้น พอจะ เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังได้ไหมคะว่าหลักที่ทรงวางไว้นั้นเป็นอย่างไร
อืม
ในการที่จะประกาศศาสนากันนะคะ
ก็คือ ดูแล้วเนี่ย เป็นหลักที่สามารถ นำไปใช้ได้กับทั้ง ฆราวาสทั้งบรรพชิต
ค่ะ
คือการไม่ทำบาปทั้งปวง นะ สัพพปาปัสสะอกรณังนะการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม นะ แล้วก็การทำจิตให้บริสุทธิ์
ค่ะ
นั้นถ้าจริงๆเนี่ยแค่ แนวทางตรงเนี้ยสั้นๆตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้ในการหลุดพ้นได้แล้ว แล้วก็เป็นความ ความเจริญในทางโลกด้วยนะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าแค่มนุษย์เราเนี่ย ไม่กระทำบาป แล้วทำแต่กุศล นะแค่นี้ชีวิตก็เจริญแล้ว
ค่ะ ดูเหมือนกับว่า สั้น เล็กนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
นะคะคือเหมือนกับโอ้ไม่ให้ทำบาปให้ทำบุญพูดง่ายๆกุศลดิฉันเรียกบุญใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ให้ทำจิตให้บริสุทธิ์
อ่าฮะ
ทีนี้ บาปกับบุญเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะรู้แล้วคะว่าเราเข้าใจถูกว่า บาปในความหมายของพระพุทธองค์นั้นกินความกว้างแค่ไหน
อ่าฮะ
กุศลเนี่ยกินความกว้างอย่างไรท่านคะ
อ๋อ บาปนี่ก็ มีตัววัดในเรื่องของกรณีของ อ่าศีลห้านะเป็นพื้นเลย
ค่ะ
ถ้าทำ ผิดเป็นปกติเนี่ยก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย หรือตัว ของอกุศลกรรมบทสิบนะ
ค่ะ
ที่มีในเรื่องของสัมมาวาจาเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะ นั้นถ้าเราพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดเนี่ยก็จะเป็นอกุศลละ
อ๋อค่ะ
เป็นเรื่องของบาปละ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่พระเจ้าบอกเนี่ยเป็นความผิดทางกายวาจาทางใจเนี่ย
ค่ะ
นะ การมีมิจฉาทิฏฐิการมีความโลภนะ นั้นการที่เรา ควบคุมกายวาจา ใจของเราเนี่ย ใน รูปแบบของศีลห้าก็ดีรูปแบบของ กุศลกรรมบทก็ดีนะ ก็จะเป็นตัวเครื่องวัดความสะอาดหรือไม่สะอาดทางกายวาจาใจของเรา
อ๋อค่ะ ก็คือ ดูที่กายวาจาใจ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าคะสิ่งที่จะทำกรรมได้ใช่ไหมคะกรรมนี่มันจะปรากฏออกมาทางกาย
ใช่ใช่ ใช่
ปรากฏออกมาทางวาจาออกมาทางใจต้องควบคุม
ใช่
ค่ะ ดังนั้นเหมือนกับว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศล ให้ถึงพร้อม ก็คือเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันอยู่คนละมุม
อ่าฮะ
มุมตรงข้ามกัน
ใช่
นั่นเอง
และมุมง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า เพียงแต่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย หรือเราเจริญสติปัฏฐานสี่ พุทธเจ้าก็บอกเนี่ย คือบุญหรือกองกุศลที่แท้จริงแล้ว นะ
เจริญสติปัฏฐานสี่ กับ ข้อสามที่ว่าเป็นทิศทางในการที่จะให้ปฏิบัติตามพระศาสนาในทางเดียวกันคือทำจิตให้บริสุทธิ์
อ่าฮะ
เป็นเรื่องเดียวกันไหมคะ
ก็จะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้ นะ
ค่ะ
แต่เราจะเห็นความเชื่อมโยงของคำว่ากุศล ที่พระเจ้าบอกว่าถ้าใครจะกล่าว กุศลที่แท้จริง ว่าคือตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่กล่าวอยู่โดยถูกต้อง นะ และตัวอกุศลที่แท้จริงก็คือตัวนิวรณ์ห้า นะ กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นะ นี่คือกุศลและอกุศลที่แท้จริง
ค่ะ กุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่
อือฮึ
ภาษาวิลิศมาหรามากค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> สติปัฏฐานสี่เนี่ย หมายความว่าอะไรคะถ้าให้เข้าใจง่าย
ก็ ฐานที่ตั้งของการระลึกได้
ๆฐานที่ตั้งของการระลึกได้
สติคือการระลึกได้
ค่ะ
นะ และได้กลับมาที่อะไรล่ะกลับมาที่กายเวทนาจิตและธรรม
ค่ะ
นะ อันนี้คือ ที่ที่ให้จิตระลึกกลับมานะเพราะนั้นจิตระลึกกลับมาที่กายเกิดสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับกาย
ค่ะ ค่ะ
นะหรือจะรู้ตัวอยู่กับอุเบกขาเวทนารู้ตัวอยู่กับจิตรู้ตัวอยู่กับธรรมคือเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนอย่างนี้
ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราทำกุศลแล้ว นะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย กุศลในอีกในหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้และถ้าอาจารย์มาบอกเนี่ยก็หมายถึงว่า มีสติ อยู่ในฐานทั้งสี่
ใช่
นะคะก็คือกายเวทนาจิตธรรมกายคือลมหายใจนั่นเองนะคะแล้วเวทนาคือ รู้สึกสุขชอบไม่ชอบ
อ่าฮะ
อุเบกขา
ใช่
เฉยๆนะคะจิตก็คือ มีสติอยู่กับผู้ที่ไปรู้
อ่า
นะคะแล้วธรรมก็คือ มีสติ อยู่กับการเห็นการเกิดการดับ
ใช่
อันนี้ถือว่าท่านทั้งหลายได้ทำกุศลแล้ว
อ่าฮะ
ส่วนอกุศลท่านบอกว่า คือนิวรณ์ อีกในหนึ่งนั้นนิวรณ์ห้า
ใช่
ท่านช่วยกรุณาอธิบายด้วยค่ะ
เอ่อ ห้าอย่างตัวกามฉันทะก็คือความยินดีใน ตัวรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส
ค่ะ
นะ พยาบาท ก็คือความยินร้ายหรือความ ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส
ค่ะ
พอใจไม่พอใจกับ อายตนะ ภายในภายนอกทั้งห้าในส่วนของกาย
ค่ะ
ถีนมิทธะเนี่ยก็คือความง่วงเหงาหานอนนะความเสื่องซึมมึนชา
ค่ะ
นะ อุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน ที่คิดไปในเรื่องอกุศลต่างๆ
ค่ะ
วิจิกิจฉาคือความสงสัยลังเล
ค่ะ
ความสงสัยใน ข้อวัดปฏิบัติมรรคและปฏิปทา
ค่ะ
ความสงสัยในเรื่องข้อปฏิบัติกายและวาจาว่าเอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยถูกไหมอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
นะ ขาดความรู้ในด้านอริยสัจสี่ก็จะสงสัยไปเรื่อยๆ
อย่างกับถ้าสมมุติเราเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย
อือ
เราปฏิบัติไปแล้วก็สงสัยว่าเราทำถูกไหมเนี่ย <laughs> เท่ากับว่าเราเป็นผู้ที่ยังมีนิวรณ์ห้าในข้อวิจิกิจฉาหรือเปล่าคะ
เอ่ออยู่ที่สงสัยว่าทำถูกไหมคือ ถูกไหมแบบไหนอ่ะถ้าถูกไหมว่าเอ๊ะรักษาศีลนี่มันจะถูกไหมเนาะ นั่งสมาธินี่มันจะใช้ได้ไหมเนี่ยหรือไปบูชาไฟดีกว่า นะ
ค่ะ
อ่า หรือไป เอ่อ นอนในโรงดีกว่าหรือไปทำ ลงน้ำแม่น้ำคงคาดีกว่า
ค่ะ
สามเวลาเช้ากลางวันเย็น อย่างนี้ถ้าสงสัยแบบนี้นี่ ยังไม่ได้โสดาบัน
อ๋อ
นะอันนี้จะเป็นวิจิกิจฉาที่
ค่ะ
ไปสงสัยในเรื่องมรรคและปฏิปทา แต่ถ้าสงสัย ในเรื่องที่ว่าเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยศีลสมาธิปัญญา นั่งสมาธิแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้เป็นความสงสัยที่ เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่อริยบุคคลก็สงสัย
อ๋อค่ะ
รายละเอียดในเส้นทางระหว่างทางเดินเนี่ยมันไม่มีใครรู้เพราะมันยังเดินไม่ถึงมันก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดา
อ๋อค่ะคือ
นะ
ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆอีกอย่างนึงก็คือว่าถ้าสงสัยอยู่ในกรอบของมรรคคือหนทางที่พระพุทธองค์วางไว้เนี่ย
อ่าฮะ
ถือว่าไม่ไม่ใช่เป็นวิจิกิจฉา
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เป็นความสงสัยที่เป็นปกติของผู้ที่พยายามที่จะเดินไปตามมรรค ถูกต้องแล้ว
อือฮึ
นะคะแต่ถ้าหากว่า เราเกิดไปสงสัยว่าเราทำอย่างอื่นดีไหม
อ่าฮะ
ที่นอกแนวนี้
อ่าสงสัยในตัวมรรคอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ
อย่างนั้นต่างหากถึงจะเข้าข่ายว่าเป็นตัวนิวรณ์ห้าในข้อที่เรียกว่าวิจิกิจฉา
อืม อ่าฮะ
ท่านคะทีนี้ยังบอกว่าฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านในกุศล นะคะ
อ่าฮะ
สำหรับอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ย
อ๋อฟุ้งซ่านในพวกอกุศลไง
ค่ะ
อกุศลต่างๆเนี่ย
อ๋ออกุศล
อ่าฮะ
ฟุ้งซ่านในอกุศล เช่นอย่างไรคะนะคะ
อืม เช่นคิดไปเรื่องว่าเออเมื่อวานไปทานอาหารที่โน่นอร่อยจังเลยเดี๋ยว อาทิตย์หน้าไปทานอีกเนี่ย เออเรื่องงานเราก็ยังไม่เสร็จเลยนะเอ๊ะเรื่องนี้ทำแก้ปัญหายังไงดี
ค่ะ
เนี่ย อันเนี้ย เป็นเป็นเรื่องของการฟุ้งซ่านในเรื่องของอกุศล ซึ่งเป็นความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสทั้งนั้น
ถ้าจากงั้นเดี๋ยวถามกลับอีกทีทีนี้ขณะปฏิบัติ
อ่าฮะ อือฮึ
เหมือนกับพอพยายามจะรวบรวมสมาธิอยู่กับลมหายใจ แต่ก็เกิดเนี่ยค่ะ เอ๊ะ จิตมันไปของมันเอง
อือฮึ
จะกินอะไรดี
อ่าฮะ
คิดเรื่องเดียวกับที่ท่านยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลยแต่
ก็เรื่อง
อ่าฮะ
ระหว่างปฏิบัติ
อ่าฮะอันเนี้ย
ใช่เป็น
นิวรณ์เลย
เป็นนิวรณ์เลยใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะเนี่ยนิวรณ์
อืม
นะ
โอ้โห แล้วการจะละนิวรณ์ห้านี่จะทำยังไงคะ
<laughs> ดิฉันต้องไปมองหน้าท่านผู้ชมเลยนะคะ
อ่าฮะ
การจะละนิวรณ์ห้านี่เป็นเรื่องยากนะคะ
อ่าแล้วเป็นเรื่องที่ต้องทำอันดับแรก
อ๋อ
โอ้โห เป็นคู่ต่อสู้ตัวใหญ่เลย
แปลว่าเขาเข้ามาแน่
ใช่
นิวรณ์ห้าอกุศลเนี่ยมันจะเกิดแม้กระทั่งเราอยู่ในในเส้นทาง
ใช่ ใช่
กำลังอยู่ในมรรค จะเกิดอกุศล แต่เรามีหน้าที่ ที่จะ
ที่จะต้องละละทิ้งไป
จะละหรือจะแก้ไขนะคะ ไม่ต้องแก้ใช่ไหมคะ ทิ้งเลย
การละก็คือแก้ไขแล้ว
อ๋อค่ะ
อือฮึ
นะท่านผู้ชมคะแง่มุมนี้นี่น่าดิฉันบอกว่าตื่นเต้นน่าสนใจมาก คือเหมือนกับว่า มันทำให้เราได้รู้ว่าอ๋ออย่างนี้มันยังมันเป็นอกุศลนะมันต้องทิ้ง
อือฮึ
มันก็ยากนะคะท่าน
ก็อยู่ที่การฝึกไง ถ้าเราฝึกบ่อยๆชำนาญก็จะเป็นเรื่องง่าย
ท่านอาจารย์คะแล้วมันมีการใช้ชีวิตที่จะเอื้อเฟื้อต่อการที่จะทำให้นิวรณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นน้อยไหมคะท่านคะ
หายไป
ได้เช่นเวลาเรากินเราก็ โภชเนมตัญญุตากินพอดี ปั๊บเนี่ยเราได้คุมความอยากระหว่าง
อืม
ระหว่างวันอยู่ตลอดเวลาเลย
แล้วมันจะช่วยให้เรื่องพวกนี้น้อยลง
ใช่
โดยอัตโนมัติ
ใช่ นะนั่นคือเราจะมีสติอยู่เรื่อยๆ
นอกจากเรื่องอาหารแล้วค่ะท่านคะ มันมีเรื่องอะไรอีกคะที่ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยเจออยู่แล้วแต่ถ้ารู้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิด ปัญหาในการปฏิบัติที่เป็นนิวรณ์น้อยลง
อืม อืมทุกอายตนะ
ค่ะ
มันส่งผลให้เกิดนิวรณ์หมด ทางตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะห้าช่องทางเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้ยกทางลิ้นทางตาก็ด้วย
ค่ะ
นึกถึงวันนั้นโอ้โหไป เที่ยว เชียงใหม่นะดูดวงอาทิตย์สวยๆ
ค่ะ
วิตกเรื่องนี้ขึ้นมานี่ก็
ดังนั้นก็จึงให้รู้ว่าถ้าเราเกิดไปเชียงใหม่
เหมือนกัน อ่าฮะ
เพราะเราไม่ไปเชียงใหม่ก็ไม่ได้เราไปแล้ว
อ่าฮะ
มีภูเขาเป็นฉากพระอาทิตย์สวยพอดี
ใช่ใช่
เราชอบเราทำไงคะ
อ่าฮะ ก็รีบวางไปแล้วก็มารู้ลมหายใจแทนซะ
นะคะ
พระเจ้าก็สั่งว่าอย่าลืมลมหายใจ เราก็มักจะลืมไง
ค่ะ
พอลืมปุ๊บจิตก็จะไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะอ่าที่เป็นตัวอกุศลตัวอกุศลตรงนี้คือมันขวางกั้นความสงบของจิต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนทั่วไปมองมันก็ไม่ได้เป็นอกุศลอะไรนี่
เรา
ใช่
แต่มันคือ
มองความงามตามธรรมชาติ
อ่า
มันเป็นอกุศลตรงไหน
ใช่
เราเราคิดว่าอกุศลเนี่ยมันต้องเป็นความชั่วร้ายที่เกิดมาแล้วมันต้องทำให้เกิดความเดือดร้อน
อือฮึ
ใช่ไหมคะแต่มันเหมือนพอนึกถึงแหม ดูทิวทัศน์
แต่นี่คือคือมันเดือดร้อนต่อความสงบ
ค่ะ
อ่า
ในจิต
ในจิต
ค่ะ
อ่า
ฉะนั้น ต่อไปเวลาที่ เราตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสอะไร ให้รีบเอามาอยู่กับลมหายใจอย่างเงี้ยเหรอคะ
อือฮึ
นี่เรียกว่าเป็นทางแก้ก็จะทำให้อกุศลเรา
หมดไปใช่
ในส่วนที่เรียกว่าเป็นนิวรณ์นั้นหมดไปท่านคะและอกุศลที่ไม่ใช่นิวรณ์นินิวรณ์ที่ไม่ใช่อกุศลมีไหมคะ
นิวรณ์คือตัวอกุศลอยู่แล้ว
แล้วอกุศลทั้งหมดคือนิวรณ์ไหมคะ
โอ้อกุศลเป็นสิ่งที่กว้างมาก
อ๋อค่ะ
นะ แต่ถ้า
คือนอกจากนิวรณ์นี่ก็มีอีกค่ะ
มีอีกเยอะแยะเลยคือแตกลูกออกไปได้เยอะแยะ
ค่ะ
เพียงแต่ผู้เจ้าเนี่ยบอกอกุศลที่แท้จริงเนี่ยคือตัวนิวรณ์นี่แหละ นะ
อ๋อ
แล้วตัวนิวรณ์เนี่ยยังเป็นตัวใหญ่ที่มันหล่อเลี้ยงอวิชชาให้ดำรงอยู่
สังโยคเหรอคะ
นะฮะ
สังโยชน์ห้าเหรอคะ มันเหมือนกับนิวรณ์ห้าไหมคะ
สังโยชน์ สังโยชน์ห้าเป็น เครื่องร้อยลัดจิตมันคือตัวฉันทราคะความพอใจยินดี ในขันธ์ห้า
ค่ะ
นั่นน่ะถึงเรียกว่าสังโยชน์
อ๋อ
นะคะดังนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าวันนี้ถ้าหากในส่วนที่ท่านบอกพระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักในการประกาศศาสนาให้เป็นไปในทางเดียวกันกับพระอรหันตสาวกที่มาประชุมพร้อมกันในวันมาฆบูชา
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ก็คือเรื่องของการที่ให้ไม่ทำบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตให้บริสุทธิ์ซึ่งท่านอาจารย์ก็ได้เมตตาอธิบาย หยิบยกเอาพุทธวจนะว่ากุศลที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่
อ่าฮะ
อกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ห้าแต่ไม่ใช่อกุศลทั้งหมดมีมากกว่านี้เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเรียนรู้ในเบื้องต้น
อือฮึ
เท่านี้ก่อนก็ได้
อ่าฮะ